สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหววแล้วนะคะ ในชั่วโมงวิชาศิลปะนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันในรูปแบบการอัดคลิปวิดีโอการเรียนการสอนอีกแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนในรูปแบบไหนนะคะ เราก็ถือว่าเป็นการเรียนการสอนนะคะค่ะยิ่งในช่วงนี้นะก็ขอนักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นี้ให้ได้นะคะค่ะให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนขึ้นมาพร้อมกับคุณครูแหววเลย เตรียมมาหรือยังคะอ่ะเตรียมมานะคะเดี๋ยวคุณครูแหววรอนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเตรียมมาแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนาะเรามีโอกาสได้เปิดการเรียนการสอนสองสัปดาห์นะคะครูแหววก็สอนในเรื่องงานวาด งานวาดก็ประกอบด้วยเส้น มีเส้นอะไรบ้างนะเด็กๆตอบคุณครูแหววไปแล้วแหละ มีเส้นตรงเส้นตรง แนวนอนเส้นตรงแนวตั้งเส้นเฉียงเส้นหยักใช่ไหมเส้นโค้งเส้นโค้งต่อเนื่องใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรคะรูปร่างรูปทรง รูปร่างก็คือมีลักษณะสองมิติใช่ไหมคะมีเฉพาะความกว้างและความยาว ส่วนรูปทรงก็จะมีสามมิติ มีอะไรบ้างคะความกว้างความยาวและความหนาใช่ไหมคะคุณครูแบบได้สอนไปแล้วเส้นต่างๆในงานทัศนศิลป์แล้วก็รูปร่างรูปทรงต่างๆในงานทัศนศิลป์นะคะและที่สำคัญเลยสีในภาพวาดคุณครูแบบก็สอนไปแล้วสัปดาห์ที่แล้ว สีมีสีอะไรบ้างที่ทำให้เรารู้สึกอย่างไรบ้างใช่ไหมคะ สีแรกคือสีอะไรนะสีเหลืองให้ความรู้สึกเป็นไงคะให้ความรู้สึก สว่างสดใส สีเขียวให้ความรู้สึกเป็นไงคะ อาช่วยกันตอบหน่อยเร็วให้ความรู้สึกเย็นสบายสดชื่นใช่ไหมคะแล้วสีน้ำเงินล่ะคะให้ความรู้สึกยังไง สีน้ำเงินให้ความรู้สึกสงบนิ่งใช่ไหมคะแล้วสีแดงล่ะ อ่ะในห้องเรียนเด็กๆตอบเสียงดังมากเลย อ่ะสีแดงให้ความรู้สึกไงคะ ร้อนแรงแล้วก็กล้าหาญใช่ไหมคะสีนะคะเราก็เรียนรู้ไปแล้วเส้นต่างๆเราก็เรียนรู้ไปแล้วรูปทรงรูปร่างต่างๆเราเรียนรู้ไปแล้วนะคะในสัปดาห์ที่แล้วนะคะและวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการวาดภาพโดยการนำเส้น ต่างๆรูปทรงรูปร่างสีนะคะลงมาประกอบกันให้เป็นรูปภาพออกมานะคะ เอ๊ะวันนี้จะเป็นงานเกี่ยวกับอะไรนะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกคิดสิว่าเราจะวาดรูปอะไรส่งคุณครูแหวว เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะที่เราสามารถนำเส้นต่างๆนำรูปทรงรูปร่างนำสีเข้ามาประกอบให้เป็นรูปภาพ หัวข้อวันนี้นะคะง่ายๆเลยอ่ะครูแหววให้หัวข้อในการวาดภาพส่งคุณครูแหววนะคะคือ หัวข้อเรื่อง โอ้ทะเลแสนงาม ดีไหมคะ หัวข้อนี้นักเรียนจะวาดได้ไหม น่าจะได้เนาะ เพราะบางคนก็มีประสบการณ์ในการไปเที่ยวทะเลมา หรือบางคนไม่มีโอกาสได้ไป แต่ก็ยังได้ดูในทีวี ได้ดูในอินเทอร์เน็ต ได้ดูในรูปภาพใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วงานวันนี้นะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องเส้นต่างๆ รูปทรงรูปร่างแล้วก็สีในงานทัศนศิลป์แล้ว เราก็จะเอาส่วนต่างๆ มารวมกันให้เป็นรูปภาพ โดยอยู่ในหัวข้อ โอ้ทะเลแสนงามนะคะ วันนี้ก็ขอให้นักเรียนป สอง ทุกคนนะคะ ตั้งใจทำงานส่งคุณครูแหววนะคะ วาดภาพทะเลแสนงามให้สวยนะคะ ลงสีให้สวยงาม ให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปทะเลแล้วรู้สึกเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าสีครูแหววก็สอนไปแล้ว แล้วก็เส้นต่างๆ เราจะมาวาดตรงไหนดีนะ รูปทรงรูปร่างนะคะ ให้มาอยู่ในโอ้ทะเลแสนงามให้ได้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้นักเรียนนะคะ มีความสุขในการเรียนทุกๆวิชานะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนในรูปแบบไหนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนกับคุณครูทุกท่านทุกรายวิชานะคะ ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงตลอดเวลานะคะ อย่าลืมคิดถึงคุณครูแหววนะคะ ครูแหววคิดถึงนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วเราจะพบกันในคลิปหน้า โอ้งาน ลืมบอกไปเลย เมื่อนักเรียนวาดภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพลงไปในอัลบั้มศิลปะนะคะ เดี๋ยวคุณครูแหววจะเข้าไปสร้างอัลบั้มวิชาศิลปะไว้ให้กับน้องป สอง นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่หรือเด็กๆถ่ายรูปเองก็ได้นะคะ แล้วก็ส่งผลงานไปในอัลบั้มวิชาศิลปะนะคะ เดี๋ยวคุณครูแหววจะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งงานคุณครูแหววให้ตรงเวลาด้วยนะคะ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขในการทำงานของวิชาของคุณครูแหววนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สามารถติดตามผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับ